สวัสดีครับผมอนุชาฉลาดเลิศนะครับผู้อำนวยการฝ่ายขายโครงการบริษัทดิจิทัลโฟกัสจำกัดนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องเครื่อง X-ray Inspection แล้วก็ Walkthrough System นะครับก่อนอื่นเราขอแนะนำตัวอุปกรณ์นิดนึงนะครับในส่วนของตัว Walkthrough นะครับ Walkthrough คืออะไรนะครับ Walkthrough คืออุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่ใช้ตรวจจับโลหะนะครับ ใช้ในกรณีที่มีบุคคลเข้ามาติดต่อเราเนี่ยเราจะเอาตัวนี้มาตั้งนะครับเพื่อใช้คัดกรองว่าคนคนนั้นเนี่ยได้มีการพกอาวุธหรือสิ่งที่เป็นอันตราย ต่อบุคคลอื่นเนี่ยเข้ามาในพื้นที่เราหรือเปล่านะครับโดยตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับจะทำการ detect เมื่อคนคนนี้เดินผ่านเนี่ยเขาจะสแกน วัตถุที่เป็นโลหะในตัวเราไม่ว่าจะเป็นมีดเป็นปืนนะครับในกรณีที่เขาพกอุปกรณ์พวกนี้เข้ามาตัวอุปกรณ์จะสามารถ detect แล้วก็แจ้งเตือนให้กับ ผู้ รักษาความปลอดภัยเนี่ยทราบได้ทันทีครับ ถัดมานะครับในส่วนของเครื่อง X-ray Inspection นะครับเครื่อง X-ray Inspection เนี่ยมีหน้าที่ในเรื่องของการ ตรวจสอบนะครับ สิ่งของที่อยู่ในกระเป๋านะครับเพราะในกรณีที่เราเอาถือกระเป๋าเข้ามาเนี่ยในส่วนของผู้รักษาความปลอดภัยเนี่ยถ้าจะขออนุญาตเปิดกระเป๋าทุกคนเพื่อตรวจสอบว่าในกระเป๋ามีอะไรเนี่ยมันไม่ค่อยสะดวกนะครับดังนั้นเครื่องเอ็กซเรย์ก็มีหน้าที่ในเรื่องของการสแกน สิ่งของที่อยู่ภายในกระเป๋าโดยที่ไม่ต้องเปิดมานะครับแล้วทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถตรวจสอบว่าภายในกระเป๋าเนี่ยมีวัตถุอะไรบ้างมีวัตถุที่ผิดกฎหมายไหมหรือวัตถุที่เป็นอันตรายต่อบุคคลอื่นหรืออะไรต่างๆนะครับเราเจ้าหน้าที่สามารถดูจากภาพแล้วก็สามารถที่จะ ถ้ามีข้อสงสัยก็จะขอเปิดตรวจอุปกรณ์เนี่ยเป็นรายคนไปนะครับ ต่อมานะครับขออนุญาตเปิดตัวคลิปวิดีโอให้ดูนะครับถึงเกี่ยวกับการใช้งานของเครื่องนะครับ X-ray และตัว Walkthrough นะครับเมื่อเราติดตั้งเนี่ยส่วนใหญ่จะติดตั้งบริเวณทางเข้าออกของอาคารนะครับเมื่อมีคนติดต่อเข้ามาถือกระเป๋าเข้ามาเนี่ยตัวคนที่เข้ามาติดต่อเนี่ยจะวางกระเป๋าสัมภาระเนี่ยไว้ที่เครื่อง X-ray เพื่อให้ทำให้เครื่องตรวจสอบนะครับหลังจากนั้นคนเนี่ยก็จะเดินผ่านช่องทางที่เป็น Walkthrough นะครับเพื่อตรวจสอบว่าตัวเขาเนี่ยพก สิ่งของที่เป็นอาวุธหรือสิ่งเทียมอาวุธมาตามร่างกายหรือเปล่านะครับเมื่อเดินผ่านปุ๊บเนี่ยถ้าตรวจสอบเจอ สิ่งของที่เป็นโลหะเนี่ยมันจะตัวอุปกรณ์จะทำการแจ้งเตือนทันทีนะครับบอกตำแหน่งว่าตรวจสอบเจอณ ส่วนไหนของร่างกายนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ที่จะเข้ามาตรวจสอบอีกทีว่า ตามที่เครื่องที่แจ้งเนี่ยสามารถตรวจสอบได้จริงหรือเปล่านะครับหลังจากนั้นเนี่ยกลับมาดูที่ตัวเอ็กซเรย์นะครับตัวเอ็กซเรย์จะแสดงภาพการสแกนกระเป๋านะครับภายในตัวเครื่องนะครับอย่างเช่นว่าในรูปเนี่ยตัวเครื่องพบ ขวดน้ำนะครับ แล้วก็ในส่วนของมีดคัตเตอร์นะครับ เหตุผลที่เรา concern เรื่องขวดน้ำเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าตัวความหนาแน่นของน้ำเนี่ยมันมีค่าสัมประสิทธิ์ เทียบเคียงกับระเบิดนะครับ ดังนั้น ตัวน้ำเนี่ยจะเป็นตัวที่ทางเราสามารถจะต้องเปิดตรวจสอบอีกทีว่า น้ำที่ขวดน้ำที่เจอในเครื่องเนี่ยมันเป็นน้ำจริง ๆ หรือว่าเป็นอะไรนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาตรวจสอบอีกทีหนึงครับ ในส่วนของเครื่อง X-ray และตัวเครื่อง Walkthrough นะครับ ใช้ที่ไหนนะครับ โดยปกติแล้วเครื่อง X-ray และเครื่อง Walkthrough เนี่ยจะถูกเอาติดตั้งไว้ที่ สถานที่สำคัญสำคัญ อย่างเช่นสนามบินหรือหน่วยงานราชการ เช่นทำเนียบรัฐบาลนะครับ แต่ ตัว X-ray Walkthrough เนี่ยจริงๆแล้วสามารถเอาไปติดตั้ง ได้กับเกือบๆทุกๆองค์กรนะครับ เพื่อตรวจสอบคัดกรองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาคารสูงนะครับ อย่างเช่นว่าการที่มีบุคคลมากมายเนี่ยที่เข้ามาตัวอาคารนะครับ เราสามารถติดตั้งเครื่องพวกนี้เพื่อช่วยคัดกรองความปลอดภัยคนที่มาใช้อาคารนะครับ เผื่อเขาพกอาวุธเข้ามา หรือ สิ่งที่ สามารถที่จะก่อให้เกิดโศกนาฏกรรมได้นะครับ อันนี้เราสามารถที่จะคัดกรองก่อนที่จะเกิดเหตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนะครับ ตามต่างประเทศเราจะเห็นว่ามีเด็กพกปืนเข้ามานะครับ เราก็สามารถใช้ตัวเครื่องพวกนี้ในการสแกนก่อน สแกนบุคคลที่จะเข้ามาในพื้นที่โรงเรียนนะครับ เพื่อตั้งความปลอดภัยให้กับนักเรียนและครูอาจารย์ที่ อยู่ในสถานศึกษานะครับ หรือในส่วนของศูนย์ขนส่งพัสดุต่างๆเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะมีการแอบส่งเครื่องที่เป็น ผิดกฎหมายอย่างเช่นพวกยาเสพติดหรืออาวุธต่างๆ ผ่าน ทางโลจิสติกต่างๆนะครับ เราก็สามารถที่จะ ตรวจสอบว่าพัสดุที่อยู่ในกล่องเนี่ยมันคืออะไรจะเป็นยาเสพติดไหมหรือเป็นอาวุธ เช่นปืนหรือมีดมีการซื้อขายกันผ่านออนไลน์เนี่ยเราสามารถที่จะตรวจสอบได้ทันทีนะครับ ทำไมเราต้องใช้เครื่อง X-ray และ Walkthrough นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการคัดกรองนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือ เราจะต้อง มีเจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญ มีความสามารถในการตรวจสอบนะครับ เพราะว่าตัว X-ray เนี่ยทั่วๆไปเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยจะเป็นลักษณะการสแกนภาพ แล้วก็ต้องใช้ให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบดูบนภาพว่าสิ่งที่ปรากฏบนภาพเนี่ยคืออะไร นะครับ ดังนั้นถ้าคนที่เข้ามาตรวจสอบ คนที่มาดูควบคุมระบบเนี่ยไม่มีประสบการณ์ในการใช้งานนะครับ อาจจะมองไม่ออกว่าอันเนี้ยควรที่จะต้อง concern แล้วก็ต้องตรวจซ้ำนะครับ ดังนั้นการที่เราใช้เครื่อง X-ray ของ Hikvision เนี่ยจะช่วยให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะเนื่องจากว่าตัวระบบเองเนี่ยสามารถที่จะ มีระบบตรวจสอบ หรือมีการเพิ่มเติมฟังก์ชันที่เป็น AI เข้าไปนะครับ ช่วยให้คนควบคุมระบบเนี่ยใช้งานง่ายขึ้นนะครับ ถัดมาในเรื่องของการทำงานที่มีประสิทธิภาพต่ำนะครับ เนื่องจากว่าการติดตั้ง อุปกรณ์พวกนี้เราจะติดตั้งบริเวณที่เป็นทางเข้าออกนะครับ ดังนั้นถ้าหน่วยงานหรืออาคารหรือสำนักงานใดสำนักงานหนึ่งเนี่ยที่มีปริมาณคนเข้าออกมากๆเนี่ย มันจะเกิดช่วงเวลาที่มีปัญหาอย่างเช่นว่ามีคนมาอเนื่องจากว่าตัวเครื่องเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาในการตรวจสอบ ดังนั้นถ้าพนักงานไม่มีความชำนาญมากเนี่ยปัญหาก็เกิดขึ้นก็คือจะมีการ อกันนะครับรอในการตรวจสอบนะครับ ดังนั้นการที่ใช้เครื่องเอ็กซเรย์ที่มีความสามารถมีความฉลาดเนี่ยจะช่วยให้คนที่เข้ามาติดต่อเนี่ยผ่านไปได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะครับ ก็จะลดปัญหาต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นช่วงเวลาที่มีการใช้งานนะครับ สุดท้ายนะครับเมื่อเกิดเหตุการณ์แล้วเราจะทำการจัดการข้อมูลอย่างไร อย่างเช่นว่าข้อมูลที่มีคนมาสแกน กระเป๋าใบนั้นมีอาวุธนะครับ โดยปกติแล้วเครื่องเอ็กซเรย์จะไม่มีการบันทึกภาพผูกกับผู้ถือสัมภาระต่างๆนะครับ ดังนั้นการที่จะตรวจสอบว่ากระเป๋าใบนี้เป็นของใคร อันนี้อาจจะไม่มีหลักฐาน ในกรณีที่มีคนจำนวนมากอยู่ในพื้นที่นะครับ เราก็จะใช้ตัวระบบ Hikvision เนี่ยช่วยในเรื่องของการอำนวยความสะดวกตรงนี้ให้กับเจ้าหน้าที่นะครับ เนื่องจากว่าตัวระบบเองเนี่ยมีระบบ AI แล้วก็สามารถ match ภาพกล้อง CCTV ที่อยู่บริเวณใกล้เคียง หรือบนตัวของเขาเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกันแล้วก็ match เข้าไปนะครับทำให้มีหลักฐานในการตรวจสอบได้ง่ายขึ้นนะครับ การเลือกใช้อุปกรณ์ X-ray และ Walkthrough ในส่วนของตัว Walkthrough เองนะครับในตามท้องตลาดเนี่ยก็จะแบ่งประเภทออกมาเป็น Multi Zone นะครับแล้วก็ Single Zone แต่ปัจจุบันเนี่ยในส่วนของ Single Zone เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่มีใช้ละ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Multi Zone นะครับ ซึ่งในส่วนของตัว Product ของทาง Hikvision เองเนี่ยก็จะมีโมเดลให้เลือกหลายโมเดลนะครับ มีตั้งแต่ 6 โซน 12 โซน 18 โซน แล้วก็ 33 โซนนะครับ แล้วก็จะมี 18 โซนที่ติดตั้งกล้องที่สามารถตรวจวัดอุณหภูมิในตัวนะครับ ข้อดีของตัว Multi Zone คืออะไรนะครับ ในส่วนของ Multi Zone เนี่ยมันจะช่วยให้บุคคลที่เดินผ่าน ประตูเนี่ย สามารถที่จะตรวจสอบวัตถุที่เป็น อาวุธ หรือเป็นโลหะสิ่งเทียมอาวุธเนี่ย ได้โดยง่าย อย่างเช่นว่าคนร้ายเนี่ยพกมีดเข้ามาแล้วก็เก็บไว้ที่กระเป๋าขวากระเป๋าเกงขวานะครับ ในกรณีที่เดินผ่าน walk through ที่เป็น multi zone แบบโซนน้อยเนี่ยคือ 6 โซนเนี่ย สังเกตว่าจากในรูปเนี่ยเราจะเห็นว่าไฟที่แจ้งเตือนเนี่ยจะแจ้งเตือน 2 ฝั่ง ในตำแหน่งที่ มีด อยู่นะครับ แต่ถ้าในกรณีที่เรามีจำนวนโซนเพิ่มขึ้น อย่างเช่นว่าในสไลด์ที่ 2 ในสไลด์ที่เครื่อง 12 โซนเนี่ย เขามีสิ่งที่มีเทียมอาวุธ 2 ชุด ก็มีมีดกับ เป็นก้อนเหล็กนะครับ พกอยู่ทั้งซ้ายและขวานะครับ ตัว walk through เองเนี่ยสามารถที่จะ declare วัตถุที่ตรวจสอบเนี่ยขึ้นมา 2 จุดนะครับทำให้เจ้าหน้าที่ที่ดูเนี่ยมอนิเตอร์สามารถรู้ได้เลยว่าให้ไปโฟกัสในจุดที่ ไฟแจ้งเตือนนะครับ ในส่วนของตัว 18 โซนก็จะแบ่งออกเป็น โซนถี่ขึ้นมาอีก ในกรณีที่มีการพก สิ่งที่เป็นโลหะบริเวณช่วงกลางลำตัวช่วงตรงกลางของประตูเนี่ย ถ้ากรณีนี้ ถ้าโซนไม่ละเอียดมากเนี่ยมันก็จะโชว์ไฟแสดงสองข้างเหมือนกันนะครับแต่สมมติถ้าเราเป็น 33 โซนเนี่ยมันจะช่วยให้เรารู้ว่าตำแหน่งของการวางของตัวโลหะเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งไหนที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับในส่วนของตัวโซนของ Walkthrough ก็สามารถเลือกได้ตามความเหมาะสมของแต่ละหน่วยงานนะครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างของการทำงานของตัว Walkthrough นะครับ สังเกตในภาพเนี่ยจะมีคนที่โยน วัตถุที่เป็นโลหะผ่านตัวเครื่องนะครับสังเกตว่า ตัวชิ้นงานเนี่ยได้ผ่านเข้าใกล้กับตัวแผงประตูด้านซ้ายนะครับเมื่อผ่านไปแล้วปุ๊บเนี่ยจะทำให้ตัวไฟที่ด้านซ้ายปรากฏติดข้างเดียวนะครับก็เราจะทำให้เรารู้ได้ว่าอ๋อมีสิ่งวัตถุที่เป็นโลหะหรือสิ่งเทียมอาวุธเนี่ยอยู่บริเวณนี้นะครับถัดมานอกจากตัว Walkthrough เนี่ยจะใช้ในเรื่องของการสแกนโลหะแล้วเนี่ย ตัวมันเองยังสามารถใช้เป็นตัวนับ counting ได้นะครับว่าจำนวนคนที่เข้าออกเนี่ยจำนวนเท่าไหร่นะครับกรณีที่เรามีทางเข้าและทางออกทางเดียวกันเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ตัว Walkthrough เนี่ย detect ในเรื่องของจำนวนคนเข้าออกได้เลย แต่สมมติถ้าเราแยกเราก็สามารถถ้าดึง report ของแต่ละตัวเข้ามาด้วยกันว่าตัวนี้เป็นตัวของ ทางเข้าตัวนี้เป็นของตัวของทางออกนะครับ ในส่วนของตัวสไลด์นี้จะโชว์ให้ดูว่า โมเดลที่ค่อนข้าง ได้รับความนิยมนะครับในส่วนของตัว Walkthrough เนี่ยส่วนใหญ่ในท้องตลาดในตอนนี้เราจะใช้ตัวที่เป็น 33 โซนนะครับเพื่อช่วยในเรื่องของการ ตรวจสอบ วัตถุต่างๆบนร่างกายเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับได้ละเอียดขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยรองรับในเรื่องของการ Set up sensitivity ได้ถึง 2,000 ตำแหน่งนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นตัว Walkthrough รุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Hikvision นะครับก็จะเป็นตัว Walkthrough ที่ bundle กล้องตรวจวัดอุณหภูมินะครับก็จะทำการตัวเครื่องเองเนี่ยจะ ช่วยในเรื่องของการ ตรวจสอบในเรื่องของผู้ที่เดินผ่านเนี่ยว่าพกอาวุธหรือพกสิ่งเทียมอาวุธเข้ามาในพื้นที่หรือเปล่าหลังจากนั้นเนี่ยตัวกล้องนะครับก็จะทำการตรวจสอบ อุณหภูมินะครับที่คนนั้นเดินผ่านนะครับว่าอุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหรือเปล่านะครับซึ่งข้อมูลทั้งหมดเนี่ย ตัวระบบจะทำการเก็บข้อมูล bundle เข้าด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปใบหน้าของคนที่เดินผ่านนะครับอุณหภูมิที่ตรวจวัดได้ในขณะนั้นแล้วก็ สามารถตรวจเจอสิ่งที่เป็นอาวุธหรือสิ่งเทียมอาวุธเข้ามาพร้อมกันหรือไม่นะครับตัวนี้สามารถที่จะตรวจสอบได้ภายหลังนะครับ นอกจากนี้เนี่ยตัว Walkthrough เนี่ยเรายังมีแอปพลิเคชันที่สามารถ bundle ไปพร้อมกับตัว ระบบ Digital Signage นะครับเพื่อใช้ในการตรวจสอบหรือโชว์ status ต่างๆอย่างเช่นว่าเราเอาตัว Walkthrough ไปติดตั้ง ในร้านสะดวกซื้อนะครับ เมื่อมีคนเดินผ่านเข้าไปในตัวร้านเกิน limit ที่เราควบคุมไว้ อย่างเช่นในร้านจะต้องมีบุคคล ที่เข้ามาในร้านเนี่ยไม่เกิน 20 ท่านนะครับ เมื่อมีคนเดินเข้าไปถึง 20 ท่านเนี่ยตัวระบบสามารถที่จะแจ้งเตือนให้เราทราบได้ว่าอ๋อตอนนี้จำนวนคนที่อยู่ในร้าน ครบแล้วนะครับโปรดรอข้างนอกนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปในร้าน หรือจะเอามาใช้ในเรื่องของการนับจำนวนคนที่เข้าออกนะครับ ว่าเข้าไปแล้วกี่คนออกมาแล้วกี่คนนะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็มีแอปพลิเคชันต่อยอด ทำงานร่วมกับตัว Walkthrough ได้นะครับ ในเรื่องของการทำงานของตัวเครื่อง X-ray ของ Hikvision นะครับ กับเครื่อง X-ray ทั่วไปนะครับ จากสไลด์เนี่ยจะโชว์ให้เห็นว่าการทำงานหลักๆ ของเครื่อง X-ray ทั่วๆไปเนี่ยก็คือจะมีตัวเครื่องมีมอนิเตอร์แล้วก็เมาส์นะครับ ซึ่งเป็นการทำงานแบบ standalone นะครับ เมื่อเราวางเครื่องเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็เครื่องก็จะทำการสแกนภาพ แล้วแสดงภาพบนจอมอนิเตอร์ แล้วก็ ตรวจสอบด้วยตานะครับว่า ภาพที่ปรากฏเนี่ยมันเป็นวัตถุอะไรนะครับ แต่ใน part ของ Hikvision เองเรามี option เสริมนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าอยากได้ข้อมูล ได้การสแกนที่มีคุณภาพมากขึ้นนะครับ อาจจะ ไปดูโมเดลที่เป็นรุ่น AI นะครับ ซึ่งรุ่น AI ของเราเนี่ยมันจะช่วยคนที่ ควบคุมระบบเนี่ยทำงานง่ายขึ้นนะครับ AI มันทำงานยังไง ก็คือมันจะช่วยในเรื่องของตรวจสอบวัตถุภายในภาพนะครับ ว่าสิ่งที่ปรากฏอยู่ในภาพเนี่ยมันคืออะไรนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเองเนี่ยสามารถรองรับในเรื่องของการต่อเชื่อม network นะครับ ส่งภาพข้อมูลต่างๆเนี่ยกลับไปที่ส่วนกลางนะครับ เพื่อส่วนกลางเนี่ยอาจจะมีทีมมอนิเตอร์ต่างหากนะครับ เพื่อตรวจสอบคนที่อยู่หน้างานเนี่ยทำงานได้มีประสิทธิภาพหรือเปล่านะครับและสุดท้ายนะครับ ภาพของตัววิดีโอ นะครับ กล้องวิดีโอเนี่ยรุ่นที่เป็น AI เนี่ยเราจะมีกล้อง built-in เข้าไปในตัวเครื่องนะครับ เพื่อ จับภาพของบุคคลที่ เข้ามาใช้บริการว่าบุคคลคนนี้เป็นคนถือกระเป๋ามาวางนะครับ กระเป๋าอันนี้ถูกสแกนเจอ แล้วก็ มีพบสิ่งผิดกฎหมาย หรือสิ่งที่เป็นอาวุธอะไรประมาณนี้นะครับ สามารถที่จะ merge ภาพจาก ภาพที่จากเครื่องเอ็กซเรย์สแกนจากกระเป๋า แล้วก็ ภาพของบุคคลที่เอากระเป๋ามาวางนะครับ เพื่อเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีนะครับ อันนี้ตัว Hikvision ก็จะมีข้อดีที่ ดีกว่าตามท้องตลาด ก็จะโชว์ถึงในเรื่องของ คุณภาพของตัวเครื่องนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยจะ built in กล้องนะครับ แล้วแต่โมเดลนะครับ จะมี built 1ตัว built 2ตัว ทั้งทางเข้าและทางออกนะครับ ขึ้นอยู่กับสเปคของตัวเครื่องเอ็กซเรย์นั้นๆที่เราเลือกนะครับ แล้วก็ในรุ่นที่เป็น AI เนี่ย ตัวระบบเองจะสามารถ ตรวจสอบแล้วก็แจ้งเตือนได้ทันทีว่าภาพที่เราปรากฏเนี่ยมันคืออะไรนะครับ มันจะมีการตีกรอบแล้วก็บ่งชี้วัตถุที่มันตรวจสอบว่าวัตถุในภาพเนี่ยคืออะไรนะครับ แล้วก็ตัวระบบเองจะทำการ merge ภาพของกระเป๋ากับคนที่เอาสัมภาระมาวางเนี่ยเป็นใครนะครับ เข้าด้วยกันนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการตรวจสอบได้ง่ายขึ้น ในส่วนของเทคโนโลยีของ AI เนี่ย ทางเรามุ่งเน้นให้ตัวระบบเนี่ยมันสามารถที่จะ ช่วยตรวจจับนะครับ สิ่งที่ตรวจพบสแกนขึ้นมาเนี่ยได้รวดเร็วขึ้น แล้วก็มีความแม่นยำสูงขึ้น และก็ต้องง่ายต่อการตรวจสอบนะครับ ช่วยให้เจ้าหน้าที่ที่เป็นคนนั่งมอนิเตอร์เนี่ยสามารถ ที่จะ รู้ได้ทันทีว่าภาพที่ปรากฏอยู่ บนหน้าจอเนี่ยคืออะไรนะครับ แล้วก็จะช่วยให้ในเรื่องของการเก็บ report ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาพหรือ Event Alarm ต่างๆเนี่ย ช่วยให้คนตรวจสอบย้อนหลังเนี่ยสามารถตรวจสอบได้ง่ายขึ้นนะครับในส่วนของตัวระบบ AI ในส่วนของ part ที่เป็น AI เนี่ย เราจะมีฟังก์ชัน เด่นนะครับ นอกเหนือจากตัวเครื่อง X-ray ทั่วๆไปนะครับ ซึ่งตัวระบบเนี่ยโดยปกติแล้วเครื่อง X-ray ก็สามารถตรวจสอบปืน ตรวจสอบมีดหรือ วัตถุที่เป็นระเบิด หรืออุปกรณ์ที่เป็นน้ำหรือเป็นยาเสพติดอะไรพวกนี้นะครับ สามารถตรวจสอบได้แล้วก็แยกประเภทเนี่ยโดยใช้เฉดสีนะครับ แต่ว่าในส่วนของ Hikvision เองเนี่ย เราทำได้มากกว่านั้นหลังจากว่าตัวเครื่องทำแยกประเภทเฉดสีแล้วเนี่ยในเรื่องของลักษณะรูปร่างต่างๆเนี่ยตัวระบบมันสามารถที่จะวิเคราะห์ได้นะครับ ว่ารูปภาพพวกนี้มันคือวัตถุอะไรนะครับ ก็จะช่วยให้เจ้าหน้าที่ ตรวจสอบ สิ่งของที่อยู่ในภาพได้ง่ายขึ้น โดย Hikvision เองเนี่ยจะมีการแยกหมวดหมู่ของประเภท ของภาพเนี่ยออกมาเป็น 15 หมวดหมู่ แล้วก็สิ่งของถ้าบ่งชี้เป็นเลยว่าอันนี้คือกรรไกรอันนี้คือมีด มีดสั้น มีดยาวอะไรประมาณนี้นะครับ คือจะระบุประเภทชนิดของวัตถุนั้นๆได้เลย สูงสุดได้ที่ 50 ชนิดอุปกรณ์นะครับ ในส่วนของตัวระบบของ Hikvision เอง ถ้าเราดูจากสไลด์เนี่ย ตัวระบบจะถูก พัฒนานะครับให้สามารถเชื่อมต่อกันไม่ว่าจะเป็นตัว Walkthrough ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง X-ray หรือจะเป็นกล้องวงจรปิดนะครับต่างๆเนี่ยเราสามารถต่อเชื่อมเข้าระบบ Network นะครับแล้วก็ เชื่อมต่อไปที่ห้องควบคุมกลางนะครับตัวห้องควบคุมกลางเนี่ยสามารถที่จะมอนิเตอร์ข้อมูลได้ทั้งหมดนะครับหรือรวมทั้งในเรื่องของการ config ค่าต่างๆ บนตัวอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อนะครับ ก็จะง่ายต่อการบริหารจัดการนะครับ ซึ่งตัวระบบเองเนี่ยรองรับ อุปกรณ์ได้จำนวน เยอะนะครับ สามารถที่รองรับในส่วนของ หน่วยงานที่มีเครื่องเอ็กซเรย์หลายๆเครื่อง Walkthrough หลายๆตัวนะครับ ได้นะครับรองรับองค์กรใหญ่ๆได้ง่ายนะครับ ถัดมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ภาพตัวอย่างนะครับของการเก็บข้อมูลของตัวระบบนะครับ เมื่อมีการสแกนภาพเรียบร้อยแล้วเนี่ยจากสแกนกระเป๋าแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวระบบเองเนี่ยจะทำการเก็บภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพกระเป๋าแล้วก็ภาพของบุคคลที่เอากระเป๋า มาวางนะครับ ว่าบุคคลคนนั้นเป็นใครนะครับ เพื่อช่วยในการตรวจสอบภายหลังนะครับ ในกรณีที่มันไม่เกิดเหตุนะครับ หรือมีการตรวจสอบภายหลังแล้วมีเหตุเนี่ยเราก็จะรู้ว่าอ๋อกระเป๋าใบนี้ใครเป็นคนวางนะครับ หลังจากตัวระบบทำการเก็บข้อมูลการสแกนกระเป๋าและใบหน้าของคนที่มาวางแล้วนะครับ วันหนึ่งถ้าเกิดเหตุการณ์นะครับ เจ้าหน้าที่สามารถที่จะนำภาพของบุคคลต้องสงสัยเนี่ยมา สแกนเทียบกับ รูปใบหน้าของบุคคลที่เข้ามาใช้เครื่องเอ็กซเรย์นะครับ เมื่อทำการอัปโหลดภาพของคนใช้นะครับ เข้าไปในตัวระบบ ตัวระบบเองเนี่ยจะทำการ compare ใบหน้า ของคนที่ต้องสงสัยที่เราอัปโหลดเข้าไปเนี่ย ตัวระบบเองจะทำการค้นหาว่าใบหน้าที่เกิดขึ้นเนี่ยตรงกับฐานข้อมูลในเครื่องเอ็กซเรย์ที่มีอยู่หรือเปล่า นะครับ ถ้ามีนะครับตัวระบบเองจะทำการดึงข้อมูลของคนคนนั้นขึ้นมาให้ดูว่าคนคนนี้ได้เข้ามาใช้เครื่องเอ็กซเรย์ณวันไหนเวลาไหนและสิ่งของที่เขานำมาให้เราสแกนเนี่ยเป็นอะไรนะครับ สามารถตรวจสอบ ได้ย้อนหลังและรวดเร็วแบบทันทีนะครับ อันนี้จะเป็นบอกถึงหลังจากเราตรวจสอบแล้วเนี่ยเราสามารถมาวิเคราะห์ได้ว่าอุปกรณ์หรือสิ่งของที่อยู่ภายในกระเป๋าเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีตัวระบบเองเนี่ยสามารถโชว์ ประเภทของวัตถุนะครับ ว่าวัตถุประเภทนี้ มีความถูกต้องมากน้อยแค่ไหนนะครับ เนื่องจากว่าจะมีมวลสาร แล้วก็รูปลักษณ์ที่ตัวกล้องมันสามารถวิเคราะห์ทำงานร่วมกันเนี่ยบ่งชี้ให้เจ้าหน้าที่ตัดสินใจว่าสิ่งที่ตัวเครื่องตัดสินใจว่าไอ้ตัวนี้คือมีดตัวนี้คือระเบิดเนี่ยมันมีความถูกต้องมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตัวนี้เจ้าหน้าที่สามารถมาย้อนดูภาพแล้วมาดูข้อมูลหลังจากที่มีการจัดเก็บข้อมูลให้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอ ขอบคุณนะครับ